บนยอดเขาหิมาลัยที่สูงเสียดฟ้า มีทะเลสาบน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่สวยงามราวกับสวรรค์ แต่เมื่อน้ำแข็งละลาย ความสยองขวัญก็ปรากฏ กะโหลกมนุษย์นับร้อยโผล่ขึ้นมาจ้องหน้าคุณ รูปกุณฑ์หรือทะเลสาบโครงกระดูก สุสานของคนกว่า 800 คนที่ตายพร้อมกันในเหตุการณ์เดียว ตำนานท้องถิ่นเล่าว่า พวกเขาทำให้ทวยเทพพิโรธ จึงถูกลงทัณฑ์ด้วยลูกเห็บเหล็กจากฟากฟ้า ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้ จนกระทั่งนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบกะโหลก และพบรอยแตกที่แปลกประหลาด รอยแตกเกิดจากวัตถุทรงกลมที่แข็ง และตกมาจากที่สูง ตรงตามตำนานลูกเห็บมรณะทุกประการ แต่ปริศนายังไม่จบ DNA ระบุว่า คนเหล่านี้มาจากคนละยุคสมัยและคนละเผ่าพันธุ์ ห่างกันถึง 1,000 ปี ทำไมคนต่างยุคสมัยถึงมาจบชีวิตที่ทะเลสาบเดียวกันในท่าตายเดียวกัน ภูเขาลูกนี้ต้องการอะไร